สวัสดีค่ะหมอเกรซนะคะ วันนี้เราจะทำในเรื่องของปัญหาที่คนไข้บอกว่าเออทำยังไงดีคุณหมอหน้าหนูแห้งเป็นริ้วริ้วริ้วฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์แล้วมันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้น อยากให้หน้าแบบว่าเงาเงาฉ่ำวาวแบบแบบดาราเกาหลีอย่างนั้นนะคะคุณหมอ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะทำตัวที่เรียกว่า Skin Booster นะคะสำหรับ Skin Booster นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มน้ำให้ผิวทำให้ผิวเราดูฉ่ำๆวาวๆนะคะ ระหว่างการทำก็ไม่เจ็บอะไรไม่ต้องแปะยาชาก็ได้นะคะ ก็ขั้นตอนนะคะอ่ะมาเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ อันที่หนึ่ง ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวยานะคะ ก็คือเป็นยาในกลุ่มที่ช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ก็จะทำให้ผิวเงาผิวฉ่ำผิววาวขึ้นนะคะ อันนี้อันแรก อันที่สองก็จะเป็นเครื่องมือในการกรอผิวนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเข็มนะคะ ก็ไอตัวเข็มเนี่ยมันจะเป็นเข็มกระจุกนะคะ ก็คือจะมีเอ่อประมาณเก้าเข็มเล็กๆนะคะ อยู่ในเข็มตรงนี้นะคะ ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะว่าเข็มตัวนั้นก็จะเป็นเข็มแบบกระจุกกระจุกกระจายกระจายกันอยู่นะคะเนาะเออไอตัวเครื่องมือตัวนี้ที่หมอใช้เนี่ยต่างประเทศเขาก็เรียกว่า micro needle นะคะ ส่วนที่คลินิกเราเราจะเรียกว่าเครื่อง fine needle นะคะ ก็คือเป็นเครื่องที่มีเข็มเล็กๆเล็กๆช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ไอตัวเครื่องเนี่ยหลักการก็คือมันจะทำให้เข็มเนี่ยไปจิ้ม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 ทำให้เกิด trauma เล็กๆทำให้เกิดการสมานแผลเล็กๆนะคะ ซึ่งการสมานแผลตรงนี้ก็จะช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ระหว่างที่ทำก็จะทาตัวยาที่เป็นการเสริมการสร้างคอลลาเจนด้วยคือตัวยาตัวนี้ ก็จะทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูเต่งดูตึงขึ้นริ้วเล็กๆก็จะดีขึ้นนะคะ ระหว่างการทำไม่เจ็บนะคะ มันจะมีการปรับความยาวของเข็มได้นะหมอก็จะไม่ปรับให้แรงมากเท่าไหร่นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยเราใช้ของเกาหลีคือเครื่อง fine needle หรือ micro needle เนี่ย ก็จะมีแบบว่าของหลาย ๆ ประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพค่อนข้างดีนะคะ เป็นอะไรที่ลงเร็วแล้วก็เห็นผลดีนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจได้นะคะว่าด้วยเครื่องที่เป็นของเกาหลี ด้วยเข็มที่มาจากบริษัทที่ใหญ่มากในการผลิตเข็มนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะมีคุณภาพค่อนข้างสูงนะคะ แล้วเข็มเนี่ยเราก็แกะเปิดใหม่ทุกครั้งที่ทำให้หน้าคนไข้นะคะ ที่สำคัญก็คือบริษัทเนี้ยเข็มเขาคมมากนะ บางคนทาไปพวก micro needle แล้วประสบปัญหาก็คือหลังทำจะมีรอยคล้ายกับแมวข่วนข่วนข่วนทั่วหน้านะคะ ซึ่งหมอบอกเลยว่าบริษัทเนี้ยที่เขาทำเข็มเนี่ยเข็มมันคมมากเข็มมันไม่ติดเนื้อเลย เพราะนั้นตั้งแต่ว่าทำมาว่ามีเป็นร้อยเป็นพันเคสเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอนะคะ ที่กรณีที่ทำไปแล้วเนี่ยกลายเป็นรอยแมวข่วนเนี่ยไม่เคยเจอเลยแม้แต่เคสเดียวนะคะ อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เจ็บมาก เพราะนั้นก็เลยไม่ได้ทายาชาให้คนไข้นะคะ เริ่มต้นด้วยการทาตัวยานะคะ ที่ช่วยในการกระตุ้น การสร้างคอลลาเจนนะคะ โอเคนี่ เปิดปุ๊บมันก็จะสั่นปืดความเร็วมันเร็วมากเลย นิดนึงนะคะ หลังทำก็จะหน้าแดงๆหน่อยนะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
อืมแค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังทำเสร็จหน้าก็แดงๆนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้ทิ้งรอยแผลรอยอะไรไว้นะคะ ก็ไปทำงานได้ตามปกติเลยเนาะไหนถามนิดนึงเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยเนาะรู้สึกนิดนิดเดียวเองเนาะสักสองสามวันจะเริ่มเห็นผลค่อนข้างชัดเจนนะคะ
ไม่เลย
ในเรื่องผิวอิ่มฟูแล้วก็ดูขาวขึ้นนะคะเนาะลองดูหน้าคนไข้นิดนึงก็ได้ค่ะ เนี่ยหน้าแดงแค่ประมาณนี้เอง แดงๆ เดี๋ยวไม่กี่นาทีเดี๋ยวก็หายนะคะ แล้วผิวก็จะดูตึงๆเงาๆขึ้นด้วย หลังทำเสร็จไม่ต้องล้างหน้านะโปะไอ้นี่ไว้เลยให้มันแห้งซึมไปกับผิวของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วเราค่อยไปล้างหน้าทีเดียวเนาะค่ะสำหรับวันนี้เรื่อง Skin Booster ก็คงจะจบแค่นี้นะคะ ถ้าใครสนใจยังไงก็สามารถโทรมาสอบถามที่คลินิกได้นะคะ หรือว่าเข้ามาสอบถามหมอใน Facebook ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็ทำแล้วก็น่าจะตอบโจทย์ใครที่แบบว่าไม่อยากฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์แต่ว่าก็อยากให้หน้ามันดูตึงๆเงาๆ ไม่แข็งเกินไปเนาะก็เห็นผลดีนะคะคนไข้มาทำหลายคนก็ค่อนข้างประทับใจซื้อคอร์สต่อกันไปนะคะเนาะยังไงถ้าหากว่าชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปคลิปอื่นๆนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะที่ Facebook ของ DoctorGrace Clinic ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้อาจจะแค่นี้ก่อนละกันสั้นๆเนาะลาไปก่อนละกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ